สวัสดีครับเซฟครับ
สวัสดีครับฟรังครับ
ค่ะขอ recap ปี 2025 ที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้างคะ
โอ้ก็ recap เนี่ย คิดออกไหม
อะไรใหม่ๆแล้วกัน
อ่าได้เหมือนกันครับได้ทำอะไรใหม่
แล้วที่สุดของปี 2025 ที่ผ่านมาให้อะไรเลยแบบที่สุด
ๆบวชครับ
อ่า
ผมเหรอ ลาออกจากงานมาเป็นนักแสดงครับ
เออ
มันก็สุดอยู่เนาะ
สุด
แล้วแบบ นอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
อะไรที่แบบ
ที่เป็นที่สุดใช่
สุดๆอะครับ
นี่ไงได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกัน
อ่าได้มาเปิด pilot ได้ดูพร้อมทุกคนนะครับ
แล้ว character เรื่องนี้มันต่างจากเรื่องที่แล้ว
ต่างกันเยอะครับค่อนข้างแบบตรงกันข้ามมากเพราะเรื่องที่แล้วเป็นตำรวจเข้มๆครับเรื่องนี้เป็น เด็กเรียนปีหนึ่งครับ
เราก็ค่อนข้างต่างมากคนละเรื่องเลยจากเป็นหมอมาเป็นนักเรียนใหม่นะครับ
คร่าวๆแค่นี้เนาะแล้วสิ่งที่อยากทำในปีหน้า 2026 สิ่งแรกเลยที่อยากจะทำที่ตั้งใจทำ
อืมจะอยากดูซีรีส์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
อยากทำงานครับ
<laughs> อ้าว
ก็คือทำงานได้ดูซีรีส์ก็
เออ
ทำงาน
อ่า
แล้วคิดว่าแฟนๆเนี่ยปีหน้าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆกับเราอีก
อาจจะได้เห็น เห็นอะไรดี
เห็นเราในบทบาทใหม่
ใช
อะไรใหม่ๆ character ใหม่
่ ใช่ ถูก
โอเคงั้นอวยพรปีใหม่แฟนๆสั้นๆ
ครับ Happy New Year นะครับ
ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ
ครับรักษาสุขภาพอยู่กับครอบครัวด้วยนะครับ